สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับรถยนต์ Lexus IS 250 นะครับคันนี้นะครับ ดั้งเดิมมาจะไม่มีจอมาจากโรงงานนะครับ หลังจากเปลี่ยนวิทยุนะครับ ก็จะมาพร้อมช่องแอร์ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ช่องแอร์นะฮะในส่วนตรงนี้นะครับด้านนี้ขึ้นไปถึงด้านนี้นะครับ มาดูในส่วนของแอร์ก่อนเลยนะครับนี่สถานะแอร์ก็จะมาโชว์ที่นี่นะ AC on off นะฮะแล้วก็ไฟผ่าหมาก ใช้งานได้ปกติ นะ ทิศทางลมเป่าลมลอกลมไหลนะครับนี่แล้วก็ดูโอ ออโต้นะครับ หรือปรับอุณหภูมิ นะเปลี่ยนโหมดตรงนี้ นะครับ นี่ นะครับ โอเคในส่วนของแอร์แสดงหมดอยู่ข้างบนนี้นะครับ เนาะและตัวนี้ก็คือมี กล้องมองหลังด้วยนะครับนี่กล้องมองหลัง โอเคแล้วก็มาดูส่วนแรกก่อนฮะตัวนี้พัฒนาเรื่องบอร์ดเรื่องอะไรใหม่หมดชิปเสียงนะฮะ Pre out 3 ชุด มี sub out ด้วยแยกต่างหากนะครับมีไมโครโฟนแยกนะครับแล้วก็ปุ่มกดอยู่ทางซ้ายทางขวานะครับ เนาะ ไมโครโฟนชัดมากบลูทูธเสียงดี นะระบบภาคขยายต่างๆดีหมดนะครับตัวนี้นะครับ อันดับแรกเรามาดูของเดิมก่อน FM เห็นไหมเรากด FM ตรงนี้มันก็จะขึ้น FM ข้างบนให้นะครับ นี่นะครับ ทัชสกรีน ได้หมดนะครับ อันนี้ AM นะก็ไม่ค่อยได้ใช้กันแล้วนะ CD นะถ้ามี CD ก็จะขึ้นตรงนี้ตรงนี้ไม่มี CD นะครับ ต่อมานะครับก็ฟังเพลงจาก USB ก็สามารถกดเข้าไปในนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ไปเลือกรายการ USB เพลงนี้ นี่ next ลากนี้ก็ได้นะฮะนี่คือฟังเพลงจาก USB นะครับ อันนี้ของลูกค้านี่ลูกค้าฟังเพลง
ใคร ในเมื่อฉันเลือกเอง
โอเค นี่จบแล้ว
รู้ว่าต้องตัดใจ
ส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นส่วนของ Google Map ไประยอง ก็คำนวณปุ๊บให้เลยนี่คือไประยอง ก็นำทางได้ปกติเหมือน Google Map ในมือถือเลยนะครับเวอร์ชันก็อัปเดตได้ตลอด ต่อมานะครับนี่ก็จะเป็นส่วนของ Apple CarPlay เดี๋ยวค่อยมา อันนี้ก็จะเป็น FM เราไม่ได้ใช้ละเพราะเราไปใช้ข้างล่างแทนนะครับ แล้วก็ Bluetooth นะ YouTube นี่ เรากดเข้าไปกด YouTube
เธอหวยจะประกาศแล้ว
นี่ แบ่ง2หน้าจอนะครับแบ่ง2หน้าจอนี้ปั๊บ แล้วก็ไปหา Google Map นี้ นะก็ นะ ยกเลิกก็ ยกเลิกเอายกเลิกตรงไหนก็ลากไปตรงนั้นนะ ล้างแอปทั้งหมดก็กดตรงนี้นะครับผม โอเค นี่ข้างในก็เป็นแอปต่างๆนะครับซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว นะ Android 13 ในส่วนต่อมานะฮะเป็นการเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Apple CarPlay นะฮะก็เข้าไปตรงนี้ไอคอนนี้ ก็จะเข้าหน้าแอปพลิเคชันนะครับนี่ รถขับขวาก็อยู่ขวานะครับไอคอนเนาะ นี่นะครับเข้าไปด้านในนี้ เนาะแล้วก็ใช้ ผมมี YouTube Music ก็สามารถฟัง YouTube Music ได้เลยตรงนี้ง่ายๆนะครับ
你抱进身体里
YouTube Music
面，不敢让你看见，嘴角那颗没落下的。
YouTube Music ก็เยอะมากเลยนะ เพลงเสียงดีด้วยนะครับRockstar โอเค นอกจากนี้ก็ใช้แมป Google Music Apple CarPlay ได้ด้วยนะครับ ก็ไปที่ นี่ แล้วก็เริ่มต้นอย่างนี้ได้ นะ ปรับแสงได้ โอเค มานี่ต่อ ก็จะมีอันนี้ ในนี้ก็จะมีอะไรต่างๆมากมายนะ ชุบอะไรต่างๆนี่นะ Apple CarPlay เนี่ย นะ เสียงดีด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้